หลายคนคิดว่าความฝันนั้นเป็นไปไม่ได้ ทำไม่ได้ และสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ทำมัน มันไร้ประโยชน์ถ้ามองที่อุปสรรคแต่กลับมองไม่เห็นความท้าทาย และเลือกที่จะพอใจกับสิ่งเดิมๆ ยอมรับในทุกๆความเชื่อ แต่ก็ไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำมันได้ การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่ดี คุณต้องมีความฝัน ผมฝันอยากเห็นในสิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และไม่เคยลังเลที่จะทุ่มมันจนสุดชีวิต
Yo, yo, yo. Right now, Kenny is in Monaco. Amsterdam. Spain, Madrid ครับ Colosseum in Rome, Italy. Just in front of this Eiffel Tower. Shibuya.
ถ้าคุณรอคอยแต่โอกาส โทษต่อโชคชะตา และยอมแพ้ต่ออุปสรรคง่ายเกินไป ผมเสียดายแทน ความฝันคือการกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และในสิ่งเดียวที่ผมไม่เคยเปลี่ยน คือทางเดินสู่ความฝัน และคุณล่ะ พร้อมที่จะก้าวเดินทางสู่ความฝันของคุณแล้วหรือยัง
You can move a mountain, you can break rocks, you could be a master. Don't wait for luck. Dedicate yourself and you can find your